สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เป็นความรักของแม่ลูกเขาเหมือนเดิมค่ะ แม่ทองมากับทองมั่น เป็นความรักของแม่ลูกเขาที่มีต่อกันได้ทุกๆวันค่ะ ถึงแม้เอ่อลูกๆของแม่ทองมาเขาจะโตแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังพยายามที่จะมุดกินนมแม่นะคะ แม่ทองมาเขาก็จะมีทั้งบางครั้งก็ยอม บางครั้งก็ไม่ยอมค่ะ และโดยเฉพาะคนที่มุดมากที่สุดก็คือใคร คือทองมั่นเนี่ยค่ะ ลูกสาวคนโตของเขา เป็นอะไรที่เห็นแล้วอบอุ่นใจน่ารักมากๆเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็แม่กิ่งก็เอามาลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูตอนช่วงเช้านี้เนาะ เพราะว่าตอนแรกแม่กิ่งก็จะทำตั้งแต่กลางคืนแล้วมันดึกเกินไปก็เลยยังไม่ทำก็เลยมาทำลงคลิปช่วงเช้าเนี่ยค่ะ อาจจะคลิปนี้จะเห็นเด็กๆตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยใน ในการเอ่ออิริยาบถแต่ละคนแต่ละคนนะคะ แล้วก็นำชัยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้แม่กิ่งมีได้พานำชัยไปหาหมอนะคะ พานำชัยไปหาหมอ แต่ว่าแม่กิ่งไม่ได้ไปหาโรงพยาบาลที่มหิดลแล้วค่ะ พาน้องพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแนะนำมา ก็เลยพาน้องไปหา ไปหาที่ใหม่ค่ะ ไปหาที่ใหม่ เพราะว่าน้องเริ่มมีมางับงับคันคันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องก็กินยามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ นำชัยเขากินยามาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่หายสักที แต่ถามว่าน้อยลงไหม อาการที่เขาเป็นก็น้อยลง แต่ว่ามันก็ไม่หายค่ะ ก็เลยตัดสินใจพาน้องไปที่ใหม่นะคะ ค่าใช้จ่ายก็มากโขอยู่ค่ะ ก็มากโขอยู่ แล้วก็หมอที่ใหม่ก็บอกว่าน้องแพ้ฝุ่น พี เอ็ม นะคะ น้องแพ้ฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็ คุณหมอก็ฉีดยาให้ แล้วก็ให้ยามากินดูค่ะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยดูไปนะคะว่า เอ่อ ในสิ่งที่น้องเป็นแล้วมันจะหายไหม ถ้าหายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาหายเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเนาะ เพราะว่าเขาจะทรมาน เพราะเขาต้อง คัน คันแล้วเขาก็จะงับงับตัวเขาทำให้ขนเขาร่วงหายไปค่ะ แล้วก็ลูกๆแต่ละคนก็เนี่ยค่ะ ตะมุตะมินอนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมีความน่ารักของสตูลนะคะ มีรักความน่ารักของสตูลก่อนนอน ว่ากิจกรรมก่อนนอนของสตูลนางทำอะไรบ้าง แล้วก็คลิปนี้แม่กิ่งก็ขออนุญาตพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลงของสวยๆงามๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าใกล้สิ้นเดือนเข้ามาค่ะ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าน้ำไม่เท่าไหร่แต่ค่าไฟนี่ก็น่าจะสูงค่ะ ว้าย ทองอ้น ทองอ้น ก็เลยต้องพาลูกๆมาทำมาหากินเนี่ยค่ะ ขายสินค้าของบ้านเราที่มีขายนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ทุกท่านสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของบ้านเราด้วยนะคะ เป็นสินค้า เอ่อ มือหนึ่งค่ะ มือหนึ่ง ราคาจับต้องได้ค่ะ รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆก็สนับสนุนสินค้าของบ้านเราได้ค่ะ ราคาเดียวกับท้องตลาดเลยค่ะ ทองเต็มค่ะ ชอบ ชอบนอนบนหลังพัดลมไอเย็นนะคะ แล้วก็บ้านวันนี้บ้านแม่กิ่งก็มีฝนตกอยู่นะคะ มีฝนตกอยู่ อากาศไม่ถึงกับว่าร้อนมากแต่ก็อบอ้าวอยู่ค่ะ ช่วงนี้อากาศก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น ถ้าเด็กๆไม่ได้รับวัคซีนนี้ก็แย่เลยนะคะ ภูมิต้านทานก็จะสู้กับ เอ่อ อากาศแบบนี้ไม่ไหวเลยค่ะ อ่า หลังจากที่ลูกๆไม่กวนแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกไม่กวนนอน นอนกระดิกหางสบายใจเลยนะคะ แม่ทองมาของเรา นางเป็นแมวที่น่ารักมากเลยนะคะ แม่ทองมาเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่เอาลูกคนอื่น เขาเอาแต่ลูกเขา อ่ะ พี่ทองก้อนครับ พี่ทองก้อนก็เป็นพี่ชายที่แสนดีน่ารักตลอดเลยครับ ลูกของแม่ทองอำไพจะคอยตามติดพี่ทองก้อนนะคะ เป็นใครที่ตามติดมากที่สุดทองอุไรค่ะ ทองอุไร อันนี้ทองแท้ครับ ส่วนตัวตึงก็เดินไปเดินมานะคะ พี่น้องเขา เดินไปเดินมาเหนื่อยขอพักก่อนครับแม่ครับ หล่อมากมาย จมูกแดงแจ๋เลยนะคะ จมูกเขาจะเป็นสีชมพู เนี่ยค่ะ หมดสภาพกันแล้วค่ะ หมดสภาพกันแล้ว หลับเป็นแถวเลยค่ะ หลับเป็นแถวเลยแล้วเดี๋ยวดูความน่ารักของสตูลต่อเลยนะคะ พอ พอแม่พาขึ้นห้องนอนก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ คึกคัก คึกคัก กระโดดโลดเต้น สงสารโซฟานะคะ สงสารโซฟาแต่ก็ต้องทำใจเนาะ ยอมทุกอย่างค่ะ ยอมทุกอย่าง เอาผ้าปูแล้วก็ไม่รู้จะ จะ จะช่วยได้แค่ไหนนะคะ จริงๆมันมีเป็นเซตของมันโซฟาแต่พังไปหมดแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่แค่อันนี้อันเดียว ก็เลยเอาขึ้นมาไว้บนห้อง แต่ก็ดูสภาพแล้วก็น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานนะคะ ถ้าสตูลยังเล่นแบบนี้อยู่ คนอื่นไม่มีใครเล่นนะคะ มีแต่เขานี่แหละ กระโดดขึ้นกระโดดลงคึกคักไปเกือกกิ้งนอนอยู่แบบนี้ค่ะ ดูดูดู หุ่น หุ่นไม่เป็นอุปสรรคนะคะ พ่อพ่อแม่ดูสตูลเขานะ เวลาเขาตีลังกานี่แป๊บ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 เลยนะคะ ดูไปยิ้มไปกับความน่ารักของสตูลนะคะ อยู่กับใครอยู่กับแม่ทองมาค่ะ อยู่กับแม่ทองมา แล้วก็เมื่อคืนนี้ตอนก่อนนอนแม่กิ่งก็จะมีเอานำพาขึ้นมานอนด้วย เอานำพาขึ้นมานอนด้วยนาง นางแบบว่านั่งจ้องเขาใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ สามารถอยู่ด้วยกันได้ แล้วพอเวลานอนนางก็ไปนอนบนหัวแม่ เหมือนประมาณว่าหวงหวงห้องอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าปกติตั้งแต่พี่บุญมีไม่อยู่เขาก็จะนอนคนเดียวเนาะ เขาจะนอนคนเดียว แล้วทีนี้พอมีคนเข้ามานอนด้วยนางก็จะเหมือนกับว่ายังไม่คุ้นชิน ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆจูนกันไปค่ะ แต่ก็น้ำพาก็นอนกับแม่กิ่งมาหลายครั้งแล้วนะคะ นางนอนอยู่ได้เพราะว่านางไม่กวนเนาะ อ่ะเหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ อ่ะตุนตูนเหนื่อยแล้วเหรอคะ อุ้ยขอพักแป๊บแม่ ขอพักแป๊บหนึ่ง คึกคักคึกคัก ถ้านางไม่ออกกำลังกายนางก็คงจะตุ๊ต้ามากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็อ้อนแม่ อ้อนแม่ แม่ทองมานี่ก็อ้อน แมวขี้อ้อนมากเลยนะคะ แม่เสือใหญ่ของเรา ดีหน่อยว่าสตูลน่ะเขาเป็นแมวที่ร่าเริงนะคะ เขาจะวิ่งเล่นกระโดดโลดเต้น เลยทำให้เขาไม่ตุ๊ตะมากนะคะ ทองมาเดี๋ยวนี้ก็กลับมากระโดดโลดเต้นเหมือนกันแล้วค่ะ ก่อนที่จะสตูลจะเล่นทองมาก็วิ่งเล่นไล่กับสตูลก่อนแล้วนะคะ วิ่งเล่นไล่กับสตูล เห็นเขาวิ่งเล่นไล่กันแล้วก็มีความสุขแบบนี้ แม่กิ่งก็ดีใจทำให้มีรอยยิ้มก่อนนอนนะคะ ทุกๆคืนเนาะ ก็เลยส่งความน่ารักความสุขมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูเสื้อผ้ากันต่อเลยนะคะ แม่กิ่งมีคอลเลกชันสำหรับเอ่อหน้าร้อนนะคะ มีเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามเป็นผ้าสปันใส่ดีมากๆเลยนะคะ ผ้าสปันนี่ใส่ไม่ร้อนค่ะ ใส่สบายมาก มีหลากหลายลายหลากหลายสีนะคะ พ่อพ่อแม่ชอบก็ทักแม่กิ่งมาได้นะคะ แล้วก็เสื้อคอกระเช้าเนาะ มีหลากหลายสี มีสามไซส์นะคะ มีสามไซส์ มีตามที่แม่กิ่งโชว์เลยค่ะ มีของตามที่แม่กิ่งโชว์เลย พ่อพ่อแม่ท่านใดสนใจก็ทักแม่แม่กิ่งมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ หรือโทร ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม นะคะ อากาศร้อน คอลเลกชันเสื้อคอกระเช้าเราก็มา เสื้อกล้ามเราก็มาค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ออกไปเที่ยวเราก็มาเหมือนกันค่ะ ยังสวยๆเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไงดูสินค้ากันไปก่อนนะคะ บ้านเรามีขายน้ำมันพิมพิลาแล้ว ขายเสื้อผ้าแล้ว ขายผ้าถุงแล้ว แล้วก็ขายผ้าคลุมไหล่แล้ว สิ่งที่แม่กิ่งอยากขายอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมะเอน้ำพริกค่ะ พ่อพ่อแม่ว่าดีไหมคะ พอดีแม่กิ่งมีไปกินน้ำมะน้ำพริกเอ่ออยู่ของอันนึงแล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคอร่อยดีค่ะ อยากจะทราบคอมเมนต์จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ้างค่ะว่าถ้าแม่กิ่งขายน้ำพริกจะได้ไหม จะพ่อพ่อแม่ เอ่อจะสนับสนุนไหมคะ <laughs> เนาะเอออะไรที่ขายได้ก็อยากจะขายไปหลายๆอย่างค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำพริกค่ะ ผ้าเซตนี้เนื้อดีทุกตัวเลยนะคะ เป็นผ้าที่เนื้อผ้าดีค่ะ ใส่สบาย ทรงอาจจะไม่ทันสมัยสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าท่านใดที่ชอบเอ่อในสไตล์แบบนี้ก็ซื้อไปคุ้มค่ะ คุ้ม บอกเลยว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าราคาที่ตอนแรกที่ผู้ใหญ่ใจบุญที่ให้แม่กิ่งมาเนี่ย ท่านขายอยู่ที่เอ่อห้าหกร้อยเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนท่านอยู่ที่ขายอยู่ที่โบเบ้ค่ะ ท่านขายอยู่ที่โบเบ้เนาะ ท่านเป็นลักษณะขายส่งอะค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของบ้านแม่กิ่งได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าไซแมว แล้วก็ค่าไฟให้กับเด็กๆค่ะก็เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็เลี้ยงลูกไปขายสินค้าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปค่ะ คันจะออกไปขายที่ตามตลาดนัดก็เวลาก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเวลาตรงนั้นพอค่ะ ก็เลยต้องมาอาศัยขายแบบนี้เอา ยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ วันๆแม่กิ่งดูแลลูกๆ แล้วก็ดูแลบ้านก็หมดวันแล้วค่ะ หมดวันแล้ว แล้วก็มาทำคลิปส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดู ก็วันๆก็แทบจะไม่ได้นั่งค่ะ แล้วถ้าเรายิ่งออกไปขายตามตลาดนัดอีก เรายิ่งไม่มีเวลาเลยค่ะ ตอนนั้นเนาะ แต่ครั้นเราจะไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ต้องกินต้องใช้ค่ะ ลูกๆก็ต้องกินต้องใช้ทุกวัน ค่าใช้จ่ายมีทุกวันค่ะ น้ำมันพิมพิลาก็ใช้ดีนะคะ ยังเรายังขายอยู่นะคะ เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป หอมฉุยก็ สูดดมค่ะ ไว้สำหรับสูดดม จะซื้อใช้เองหรือว่าซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ก็ดีค่ะ แม่กิ่งขอบคุณพ่อพ่อแม่เอฟ
ตูนชตูนทำไมนั่งท่านี้อะลูก
ซีทุกท่าน
โอ้นี่ท่าคนสวยนั่งเหรอเนี่ย ฮะ เอ็นดูคนสวยของบ้านเรานั่งนะคะ น่ารักมากมายเลยลูกสาว